สวัสดีครับหมอให้ครับ ให้ วันนี้เรามาพบกันในเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง ดูตามลัคนาเกิดนะครับเริ่มที่ ลัคนาราศีเมษครับ สำหรับชาวเมษนะครับ เรื่องที่ต้องระวังเลยนะครับเรื่องของความอดทนตอนนี้ความอดทนของคุณจะต้องใช้ความอดทนอย่างสูงมากในการทำงานนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างหลายๆอย่างโดยเฉพาะ งานที่ติดต่อกับคนต่างชาติหรือคนที่แก่กว่า ในที่ทำงานนะครับจะต้องใช้ความอดทนอย่างสูงทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องที่น่ายินดีหรือเรื่องที่ดีนั้นคุณอาจจะมีโอกาสมีเพื่อนใหม่นะครับเป็นเพื่อนที่หน้าตาดีหรือคนหน้าตาดีเข้ามาทำความรู้จักรวมถึงคุณมีโอกาสได้ลาภหรือได้เงินจากผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะครับเน้นเป็นผู้ชายที่มีอายุแก่กว่านะครับ หรือว่าคุณอาจจะได้โชคได้ลาภแปลกๆนะครับเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับราศีเมษหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาราศีพฤษภนะครับ สำหรับชาวพฤษภเลย เรื่องที่ต้องระวังคือ เรื่องเกี่ยวกับความรัก คุณมีโอกาสมีปากเสียงกับคู่ได้ง่ายนะครับจากคำพูดคำจาหรือกริยาวาจาที่ คุณเผลอไผลไปอาจจะทำให้ทะเลาะกันมีปัญหาเรื่องความรักได้นะครับช่วงนี้นะครับหรือรวมไปถึงญาติสนิทหรือคนในครอบครัวนะครับมีโอกาสมีปากเสียงกันได้ ส่วนเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่น่ายินดีก็มีคือ ดวงลาภของคุณเด่นมากไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือการเงินนะครับ ขอให้คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าอยากได้ลาภอะไรนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้มาปัจจุบันทันด่วนต้องใช้ระยะนิดนึงนะครับ รวมถึงการเงินเองที่หวังไว้นะครับอยากได้อะไรอธิษฐานจิตสวดมนต์ภาวนาขอให้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณในช่วงนี้มีโอกาสได้เพิ่มมากขึ้นนะครับหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาเมถุนนะครับ สำหรับชาวเมถุนนะครับ เรื่องที่ต้องระวังเลยคือความอดทนในการทำงานของคุณเช่นกันนะ คือ งานของคุณช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงนะครับแล้วคุณมักจะทนไม่ได้คุณมักจะตะบะแตกนะครับก็ขอให้ ใจเย็นสักนิดนึงแล้วก็พยายามนึกท่องไว้ในใจอดทนอดทนอดทนนะครับแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปนะครับโดยเฉพาะ การดีลงานกับเจ้านายที่เป็นผู้ชายหรือเจ้านายที่แก่กว่าเป็นผู้ชายนะครับ ส่วนเรื่องที่ดีคือ การงานส่วนที่จะประสบความสำเร็จง่ายคือได้แก่งานติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ หรืองานติดต่อเกี่ยวกับ ผู้ใหญ่หรือวงสนทนาที่มีผู้ใหญ่ร่วมจำนวนมากมีโอกาสประสบความสำเร็จง่ายแต่บอกอย่างที่บอกครับให้ระวังผู้ใหญ่ผู้ชายสูงอายุไว้ให้ดีอาจจะมีปัญหากันได้นะครับส่วนเรื่องลาภผล ความรักมีโอกาสนำลาภผลให้หรือ ลาภอาจจะมาจากการได้เจอคนรักใหม่ๆนะครับ รวมถึงคนหน้าตาดีมีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณนะครับสำหรับราศีเมถุนหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนากรกฎนะครับ สำหรับชาวกรกฎเองนะครับ เรื่องที่ต้องระวังได้แก่การทำงานเช่นกันนะครับการ มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในที่ทำงานขอให้คุณใช้ความอดทน แล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะครับเรื่องแปลกๆที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นได้ในที่ทำงานนะครับรวมถึง เรื่องคู่ก็ขอให้ใช้ความอดทนในการ คบหากันแล้วก็การพูดคุยกันให้เข้าใจนะครับมีโอกาสเสี่ยงทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ได้ ส่วนเรื่องที่ดีๆเลยก็คือคุณก็มีโอกาสได้ลาภเป็นเงินเช่นกันนะครับลาภจะมาจากผู้สูงอายุหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบนบานศาลกล่าวไว้มีโอกาสได้นะครับสำหรับราศีกรกฎหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาราศีสิงห์นะครับ สำหรับชาวสิงห์นั้น เรื่องที่ต้องระวังคุณอาจมีศัตรูหน้าใหม่เกิดขึ้นนะครับเป็นศัตรูที่โผงผางพูดจารุนแรงนะครับขอให้ระวังไว้ให้ดีแล้วก็เรื่องการงานเกี่ยวกับงานที่ติดต่อต่างประเทศนะครับหรือมีผู้คนต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมีขลุกขลักนิดหน่อยแล้วก็ ประสบความสำเร็จได้ยากสักหน่อยนะครับขอให้ใช้เวลานะครับ ส่วนเรื่องดีเลยก็คือว่า ความรักของคุณตอนนี้กับคู่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณหวานชื่นนะครับเหมือนดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ งานนอกจากงานต่างประเทศแล้วงานอื่นๆ จะเป็นดีนะครับคือผู้ใหญ่จะสนับสนุนแล้วก็มีโอกาสได้ลาภจากการทำงานขอให้ระวังอย่างเดียวคือ งานเกี่ยวกับต่างประเทศติดต่อสื่อสารแล้วก็ เรื่องของการมีอริหน้าใหม่เข้ามานะครับขอให้อดทนนะครับราศีสิงห์หมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาราศีกันนะครับ สำหรับชาวกันเลยนะครับ เรื่องที่ต้องระวังจริงๆเลยเนี่ย จะเป็นเรื่องของความรักนะครับเช่นกันก็มีการอาจจะมีการระหองระแหงกันกับคู่ได้นะครับความรักต้องระวังรวมถึงเรื่องของชื่อเสียงของคุณอาจจะมีคนมายั่วยุทำให้คุณโมโหฟุฟิลขาดแล้วก็มีโอกาสเสื่อมเสียชื่อเสียงขอช่วงนี้ขอให้ระวังอดทนเรื่องความรักแล้วก็เรื่องคู่นะครับ ส่วนเรื่องดีคือช่วงนี้การงานจะให้ส่งผลแล้วก็ให้โชคให้ลาภเป็นสิ่งของสวยงามนะครับหรือตำแหน่งที่ดีที่เหมาะสมที่คุณอยากจะได้หมายปองไว้คุณมีโอกาสได้ครับสำหรับชาวกันหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาราศีตุลนะครับสำหรับชาวตุลเองนะครับ เรื่องที่ต้องระวังเลยก็คือ คุณอาจมีศัตรูหน้าใหม่นะครับเป็นชาวต่างชาติหรือไม่ก็เป็นผู้สูงอายุนะครับ จะเข้ามาทำให้เหมือนกับไม่ชอบหน้าคุณนะครับก็ทำเป็นเฉยๆอย่าไปสนใจนะครับผ่านไปมันก็จะหมดไปเองนะครับ ส่วนเรื่องที่ดีเลยนะครับก็คือ เรื่องของคู่คู่จะมีโอกาสนำโชคลาภแปลกๆหรือที่ไม่คาดคิดมาให้นะครับและความรักก็จะราบรื่นดี รวมถึงเรื่องบ้านเรือนทรัพย์สินจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับรับชาวตุลหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาพิจิกนะครับสำหรับชาวพิจิกเอง เรื่องที่ต้องระวังนะครับได้แก่ ศัตรูหน้าใหม่นะครับอาจจะเป็นที่มาเกิดอาจจะเป็นโดยเฉพาะศัตรูเกี่ยวกับความรักอาจจะมีคนมาชอบแฟนคุณหรือมีคนมาเล็งคู่คุณนะครับ ซึ่งคนคนนั้นอาจจะหน้าตาดีด้วยมีภาษีดีกว่าคุณขอให้อดทนแล้วก็เอาชนะใจคู่เราด้วยความดีและความสม่ำเสมอของเรานะครับ ส่วนเรื่องดีเลยคือในหน้าที่การงานของคุณคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับจากการทำงานอย่างตั้งใจของคุณรวมถึง มีโอกาสมีเพื่อนใหม่ที่ดีซึ่งเพื่อนใหม่สังเกตได้คนที่เข้ามาในช่วงนี้คนที่เป็นคนโผงผางชัดเจนอาจจะพูดจาโผงผางหน่อยแต่จริงๆแล้วเขาปากร้ายใจดีนะครับเป็นเพื่อนใหม่ที่ดีที่จะช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานของคุณสำหรับชาวพิจิกหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาธนูนะครับ ชาวธนูเลย เรื่องที่ต้องระวังนะครับได้แก่ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่อาจจะให้โทษหรือว่าเป็นปฏิปักษ์กับคุณนะครับ ก็จะมีแค่เรื่องนี้ที่ต้องระวังนะครับส่วนเรื่องอื่นนั้นชาวธนูจะดีเลยคือเรื่องบ้านเรื่องรถจะมีความมั่นคงขึ้นมีโอกาสได้บ้านใหม่ได้รถใหม่รวมถึงเรื่องเงินทองมีโอกาสได้เงินทองเข้ามาโดยที่คุณไม่คาดคิดนะครับรวมถึงคู่อาจจะเป็นคนชักนำมา ให้คุณได้เงินทองตรงนั้นด้วยรวมถึงใครที่ยังไม่มีคู่ มีโอกาสได้เจอคู่และคู่ของคุณจะเป็นคนหน้าตาดีนะครับที่เข้ามาในช่วงนี้ถ้าเกิดว่า คนที่ยังไม่เจอเนื้อคู่นะครับสำหรับชาวธนูหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนามังกรนะครับรับชาวมังกรเลย เรื่องที่ต้องระวังนะครับก็คือเรื่องของความใจร้อนบุ่มบ่ามของคุณเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ ศัตรูหน้าใหม่ที่เกิดจากความใจร้อนของคุณหรือปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากความไม่ได้อย่างใจทำให้คุณโผงผางโวยวายแล้วก็ทำให้มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นใหม่นะครับส่วนเรื่องดีๆเลยคือเรื่องเพื่อนคุณจะมีเพื่อนใหม่มากหน้าหลายตาเข้ามาแวะเวียนนะครับเป็นเพื่อนที่ กิริยามารยาทดีและจะเป็นคนดีในอนาคตช่วยส่งเสริมทั้งชีวิตหน้าที่การงานของคุณในทุกๆด้านนะครับรวมถึงทำให้คุณมีชื่อเสียงได้นะครับแล้วก็ความรักครอบครัวบ้านรถมั่นคงดีครับหมอให้ขอเคาะครับสำหรับชาวมังกรนะครับ ลัคนากุมนะครับ สำหรับชาวกุมเลยมีเรื่องที่ต้องระวังนะครับก็คือ เรื่องของ ความใจร้อนเช่นกันช่วงนี้คุณจะใจร้อนแล้วจากที่เคยอดทนกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมานานเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะตะบะแตกได้ง่ายนะครับขอให้ระวังให้อดทนกันต่อไปนะครับคือถ้าคุณใช้ความอดทนสูงเนี่ยมันจะนำมาซึ่งเรื่องดีๆนะครับเรื่องดีๆได้แก่ โชคลาภเงินทองนะครับมีโอกาสเข้ามาหลังจากคุณใช้ความพยายามแล้วนะครับแล้วก็มีความมั่นคง ทางบ้านทางครอบครัวมากขึ้นนะครับมีโอกาสมีชื่อเสียงด้วยนะครับ โดยเฉพาะเน้นเป็นพิเศษสำหรับชาวกลุ่มช่วงนี้ โชคลาภเงินทองมีโอกาสไหลมาเทมานะครับก็บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหน่อยอยากได้อะไรก็ทำความดีและตั้งจิตอธิษฐานนะครับมีโอกาสได้อย่างสูงในเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวกลุ่มหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนามีนครับ สำหรับชาวมีนเองนะครับ เรื่องที่ต้องระวังช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับชาวมีนช่วงนี้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับกับตัวคุณเองได้แก่มีโอกาสมีลาภผลนะครับ จากความรักเข้ามานะครับโดยเฉพาะการพูดจาติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเรื่องอะไรมีโอกาสผ่านฉลุยได้ง่ายรวมถึง วาจาการพูดกับคนรักหรือคนรักก็มักเอาใจช่วงนี้นะครับก็มีความมั่นคงดีแล้วก็เตรียมรอรับโชคลาภได้เลยสำหรับชาวมีนนะครับชาวมีนช่วงนี้เดือนพฤษภาคมดีมากเลยครับหมอให้ขอเคาะครับ คุณต้องทราบลัคนาของคุณก่อนซึ่งต้องดูด้วยวันเดือนปีเกิดนะครับอย่างนี้แล้วยังต้องทราบเวลาเกิดด้วยรวมถึงสถานที่เกิดด้วยจะทำให้หาลัคนาได้แม่นยำเดือนพฤษภาคมนี้หมอให้ไปก่อนครับหมอให้ครับให้